ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ให้ความสำคัญกับสุขภาพของประชาชนในกรุงเทพมหานคร และเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานลานกีฬา ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดฝอย ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุ สามารถเดินทางมาใช้บริการลานกีฬาใกล้บ้านได้ทุกวัน ลานกีฬากรุงเทพมหานครจำนวน 901 แห่ง ซึ่งจัดตั้งอยู่ในชุมชน หมู่บ้าน วัด โรงเรียน สวนสาธารณะ พื้นที่ที่ให้ความอนุเคราะห์จากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย พื้นที่ใต้ทางด่วน การไฟฟ้า การเคหะแห่งชาติ หรือกรมทางหลวงชนบท ลานกีฬาจึงกลายเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สำนักงานเขต ฝ่ายพัฒนาชุมชน และสวัสดิการสังคม เป็นหน่วยงานหลักที่ช่วยขับเคลื่อนกิจกรรม การพัฒนาคุณภาพ และการบริหารจัดการด้านกีฬา โดยอาสาสมัครลานกีฬากรุงเทพมหานคร และคณะกรรมการบริหารลานกีฬา ร่วมดำเนินการขับเคลื่อน นโยบายพัฒนาลานกีฬา มุ่งหวังให้ลานกีฬาได้มีสนามที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น พื้นสนาม รั้ว อุปกรณ์กีฬา หรือบางแห่งมีการสร้างโดมหลังคา และที่สำคัญการจัดกิจกรรมในลานกีฬาอย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนในพื้นที่ สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว โดยกองการกีฬา เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนด้านกีฬาและนันทนาการ จัดกิจกรรมประกวดลานกีฬา อาสาสมัครลานกีฬาดีเด่น จัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่บุคลากรทางด้านกีฬา ให้มีองค์ความรู้สามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน และนำไปพัฒนางานด้านกีฬาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพต่อไป